ครับก็สวัสดีนะครับชาว YouTube และผู้ติดตามนะครับทั้งใน Facebook และ YouTube ทุกท่านนะฮะก็ กลับมาพบกับผมนะครับนาย Street กลับมาพบกับผมนะครับนาย Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street วันนี้ก็จะเป็น Street DIY นะครับแต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของมิเตอร์นะครับมิเตอร์ AC นะครับที่ขึ้นต้นคลิปให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบ6ใน1นะฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น ตามในที่เห็นเลยนะครับเป็นแบบ8 8 1นะครับ8ใน 1ในรูปแบบของมันนะครับก็จะมาใน อันนี้ที่ผมเพิ่งสั่งมาครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะ ลองทิ้งลิงก์ไว้ให้ผู้ที่สนใจนะครับใต้คลิปนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับ กล่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสเปคเนี่ย เขียนไว้ว่าKWS จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยี่ห้อเดียวกับ ตัว6ใน1นะครับ เป็น KWS นะครับ AC 301นะฮะ KWS เป็นชื่อรุ่นนะครับแล้วก็เป็น AC 301ขนาดนะครับขนาดเนี่ยมันได้ถึง300โวลต์นะฮะ300โวลต์ซึ่ง ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวจอมาให้นะครับ ในถุงก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมาให้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัว clamp ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Open นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่2แบบนะฮะ แบบ Open 3แบบนะครับแบบ Open ในที่นี้คือสามารถที่จะเปิด ตัว grip ตัวนี้ครับแล้วคล้องกับสายไฟเส้นที่เป็นลาย ก็ได้เลยนะครับหรือเป็น neutral ก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปปลดสาย ออกจาก terminal นะฮะนี่คือข้อดีของตัว Open แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งผมไม่ได้สั่งมาครับเป็นแบบ close ก็คือเป็นตัววงแหวนเลย วงแหวนแบบต้องถอดสายตัวนั้นนะครับต้องถอดสายแล้วสายร้อยเข้าไปนะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับเป็นคอยแบบวงแหวนนะฮะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีคู่มือมาอีก นะฮะคู่มือก็จะมีทั้ง เป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะอ่านไม่ออกเราต้องมาอ่านภาษาอังกฤษนะครับผมจะมีบอกสเปคไว้แล้วก็ค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะมีบอกอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบR ในตัวนั่นก็คือขนาดไม่เกิน20แอมป์นะครับก็มีทั้งหมด3แบบในรุ่นนี้นะฮะแต่ว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นสเปคคือ300โวลต์นะครับ50ถึง300โวลต์นะครับแล้วก็ตัว แคลมป์ วัดกระแสตัวนี้มันได้จนถึง100แอมป์นะซึ่งมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเซตค่าการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีปุ่มอยู่3ปุ่มเนี่ย มันสามารถตั้งค่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ทีนี้เราก็มาอยู่กับไอตัวเจ้าตัวมิเตอร์ที่ว่านี้นะครับก็คือเป็น KWS AC 3010 นะครับ เมื่อตอน เปิดคลิปมานะครับก็จะบอกไปแล้วว่ามันมีทั้งหมด8ใน1นะครับคือการวัดทั้งหมดเนี่ยเป็น8อย่างนะครับ8หน่วย นะครับในตัวเดียวกันจากของเดิมนะครับที่เป็น6บวก1นะครับ6ใน1ไม่ใช่6บวก1นะพูดผิดนะฮะ ช่วงนี้ผมนี่ลวนลิ้นรัวไปเรื่อยเลยนะเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะไม่ได้ทำคลิปนานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยครับยี่ห้อเดียวกันนะยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยครับรุ่น ตัวนี้จะเป็นKWS นะครับตัว AC 300ก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบ 6 อย่างที่เป็นจอสีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมา มิติเนี่ยความหนาของตัวมันนะครับก็ จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ความยาวเนี่ยจะสั้นกว่า นะครับ มันจะสั้นกว่าเล็กน้อยเห็นไหมฮะ สั้นกว่าของเดิมแต่แน่นอนครับ ความโตตัวนี้เนี่ย ความกว้างของหน้าจอมันชัดเจนนะครับตัวนี้จะกว้างกว่าเพราะว่ามันมีเพิ่มมาอีก2ฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ในการวัดนะ ทีนี้ในเรื่องของการวัดนะครับก็จะมีเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวผมไป ดำเนินการตอนนี้ผมต่อสายเบื้องต้นแล้วนะครับข้างหลังเนี่ยไดแกรมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ3กับ4นะครับจะมี1 2 3กับ4 3กับ4จะเป็น line กับ neutral นะครับก็คือต่อ AC เข้ามาเลยนะครับโดยตรงนะฮะโดยที่ไม่ผ่านอะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น CT coil ก็คือ1กับ2ก็คือช่องที่1กับช่องที่2นะครับสามารถนำ CT coil ตัวนี้ นะฮะซึ่งมี2เส้นต่อเข้ากับตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ที่ผมไม่ได้ต่อไว้ให้เพราะว่าไม่ได้ไปวัดกับอะไรจริงๆนะครับก็จะมาดำเนินการ ลองเปิด ให้ดูแล้วก็ รีวิวแบบ รวบรัดนะครับแบบเร็วเลยที่เราจะใช้กันจริงๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองดูกันว่า เมื่อเราเปิดตัวมิเตอร์แล้วเนี่ยก็คือต่อสายเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะมีเสียงยังไงเดี๋ยวลองดูกันฮะ โอเค นี่ก็คือ เปิดมาแล้วก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ เสียงในลักษณะนี้เลยนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนตัวนี้เนี่ยที่ยังไม่ขึ้นเนื่องจากเราไม่ได้ต่อตัว เซนเซอร์มิเตอร์นะครับ เราก็สามารถเอามา ลอง test ดูได้นะตอนนี้ มันจะมีช่องอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แบบนี้ เสียบเข้าไปปุ๊บค่าก็จะขึ้นเลยนะครับมีอุณหภูมิห้องก็อยู่ที่ประมาณ30องศา ถ้าผมจับไปเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิ ของร่างกายเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือมิเตอร์ตัวนี้ วัดองศาเนี่ยคือ วัดได้จริงนะครับ เราสามารถไปจับกับ sink ของอินเวอร์เตอร์หรือจะไปจับกับ sink ของ charger ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใคร จะเอาไปใช้เลยไปวัดกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่บอกว่ามันมี8ใน1ก็คือข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นแน่นอนครับแรงดัน นะฮะถัดลงมานะครับถัดลงมาก็จะเป็นกระแสนะครับแอมป์นั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นเวลานั่นก็คือ time นะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นหน่วยของการใช้ไฟฟ้านะครับที่เราใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวจำค่าไว้ นะครับสองตัวนี้สามารถตั้ง reset ค่าได้เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะครับ ข้างบนก็จะเป็น power นะครับก็คือเป็นกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น ตัว power factor นะฮะ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ 1.0 ก็คือ มันยังไม่มีการใช้งานนะครับมันยังไม่มี เขาเรียกอะไรยังไม่มีการใช้โหลดก็คือตัว CT coil เราไม่ได้ต่อด้วยแล้วก็มันยังไม่มีการวัดค่าจริงนะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการไปเปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็ถามว่าค่าความเชื่อถือเป็นยังไงก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีการวัดเทียบไอตัว มิเตอร์มาตรฐานให้ดูด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับก็คือสามารถวัดได้เลยนั่นก็คือความถี่ นะครับ50 เฮิร์ตซ์ก็คือเป็นความถี่ไฟบ้านทั่วๆไปในลักษณะ pure sine wave นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายซึ่งเราได้เห็นกันไปแล้วก็คือเป็นอุณหภูมินะครับเป็นการวัดอุณหภูมินั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ย ไอตัว power factor เนี่ยถามว่ามันเป็น1ยังเป็น1อยู่1แบบ 1.00 เลยซึ่งตัวนี้เนี่ยความละเอียดคือระดับจุดทศนิยมนะครับค่อนข้างที่ จะวัดได้ในระดับทศนิยมเลย ผมเลย ดำเนินการเปลี่ยนนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวแรงดันตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะแม่นยำพอสมควรนะครับแม่นยำเลยแล้วก็ เปลี่ยนไวนะครับค่าเปลี่ยนไวในกรณีที่กระชากโหลดหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันสามารถจับได้เลย ในขณะที่ตัวเก่าที่เป็น6ใน1เนี่ย มันจะมีการหน่วงนิดนึงนะครับถ้าท่านใดเคยใช้น่าจะรู้นะไอตัว6ใน6ใน1นะครับ ทีนี้ power factor วัดกับอะไรวัดกับตัว CT coil เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดกระแสขึ้น power ก็คือวัตต์ขึ้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีค่าความเขาเรียกอะไรนะ ค่าที่เป็นความถี่แปลกปลอมหรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ความถี่ส่วนเกินเนี่ยมันจะย้อนกลับมา มันจะสลับไปสลับมาเนี่ยตัว power factor ตัวนี้มันก็จะจับผ่านคอย CT นั่นเองครับ ก็คือคอยตัวนี้ นะฮะ ตอนนี้ก็คือผมไม่ได้ต่อเดี๋ยวผมจะไปต่อให้ดูเลยจริงๆนะครับ ทีนี้เนี่ยโหมดการทำงานนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งเนี่ยคืออะไรกดหนึ่งครั้งมันก็จะไปขึ้นค่าที่เราตั้งไว้ก็คือสมมุติว่าผมตั้งไว้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ตั้งไว้ทั้งหมด ผมนี่ก็รีบเหลือเกินนะ ตั้งไว้เนี่ยที่235 โวลต์นะครับ ก็คือแรงดัน DC แรงดัน AC นะครับขออภัยนะฮะ เมื่อแรงดันอินเวอร์เตอร์หรือว่าแรงดันจากการไฟฟ้าเนี่ยมันเกินกว่า 235 โวลต์เนี่ย มันก็จะมีอาการดังขึ้นมานะครับ มันก็จะมีอาการดังขึ้นมา ก็ถามว่าดังยังไง อ่ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ 221 โวลต์นะเดี๋ยวผมลองตั้งดูนะครับ กด M ค้างไว้นะฮะ แล้วเรากด M อีกครั้งหนึ่งเพื่อลดค่าลง อ่ะเป็น2เป็นผมจะตั้งเป็น 200 เห็นไหมครับ พอเราตั้งต่ำกว่าที่มันระบุไว้มันจะเตือนแบบนี้ทันทีนะฮะ กระแสก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะทีนี้เรากลับไปเป็นที่ 230อ่ะผมตั้งไว้ 230 แล้วกัน แล้วกดค้างไว้นะครับ แล้วเรากลับไปดูค่าใหม่อีกทีหนึ่งมันก็จะขึ้นเป็น 230 โวลต์นะครับ ทีนี้ในฟังก์ชันอื่นถามว่าทำได้ไหมทำได้ฮะ กดค้างไว้นะครับ กด double click 2ครั้ง ต้องเร็วนิดนึง อ่ะโอเค มันก็จะมากระพริบเป็นกระแสเราก็ตั้งได้เลย เห็นไหมครับ ตั้งไปได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยกระแสมันยังไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีการใช้งานมันก็เลยไม่ดังนะครับ แล้วก็ถัดไปครับ ก็จะเป็นเรื่องของเวลา time ที่เราตั้งไว้ สมมุติว่าเราตั้งไว้ไม่เกิน1ชั่วโมง เราก็กด enter ไปเรื่อย แล้วกดเลข1ตัวนี้1ชั่วโมง ถ้าเกิดเราใช้งานเกิน1ชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะดังแบบเมื่อกี้นะครับ ไปฟังก์ชันถัดไป ต้องกด enter ไวนิดนึง มันก็จะเป็นของวัตต์ เมื่อเราใช้ ไฟฟ้าเกินกว่ากิโลวัตต์อาวก็คือเกินหน่วยเราเกินในที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็จะดังแบบเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ เป็นการเตือนนั่นเองนะฮะ step ถัดไป double click ไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องการที่จะตั้งค่าที่ไหนนะครับ เราก็ double click ไปกด M หนึ่งครั้ง มันก็จะสลับหน่วยไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ตั้งขึ้นตั้งลงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ double click power factor กับ hertz เราตั้งไม่ได้นะครับ มันก็จะมาที่อุณหภูมิเลยนะครับ อุณหภูมิก็ ผมก็จะตั้งไว้ที่ 170 องศา มันจะเยอะเกินไป อันนี้คือผมกะตั้งไว้ใช้งานเลยก็คือผมตั้งไว้ที่ 50 องศาแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บนะครับ เรียบร้อยนะฮะก็คือเราสามารถตั้งค่าเตือนได้แล้ว โดยที่แอมป์ timer กับหน่วยการไฟฟ้าหน่วยวัดไฟฟ้าเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแค่แรงดันที่เกิน และก็อุณหภูมิที่เกินแค่นั้นเองนะครับ ส่วน power factor กับ hertz เนี่ยมันตั้งไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นการวัดค่าของตัวไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว time กับตัวหน่วยกิโลวัตต์อาวเนี่ย เราจะเซตให้มันเป็นศูนย์ยังไงในกรณีที่เราใช้งานแล้ว แล้วมันหน่วยมันเพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้เรากดปุ่มบนตัวนี้ฮะค้างไว้ time กะพริบปุ๊บ แล้วกดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ กด double click สองครั้ง มันก็จะลงไปที่ตัวกิโลวัตต์อาวเรากดเซตมันก็จะเป็นศูนย์ในหน่วยในเดือนหน้าเราครบหน่วยแล้วแล้วเราเรียกบิลเก็บการไฟฟ้า แล้ววันนี้เราใช้โซลาร์เซลล์เท่าไหร่ เราเซตเป็นศูนย์ปุ๊บ เราต้องการให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วกดปุ่มบนค้างไว้นะฮะมันก็จะกลับมาเป็นศูนย์ศูนย์ทั้งหมด แล้วก็เริ่ม run ใหม่ เริ่ม run เวลาเริ่ม run หน่วยของการใช้งานใหม่นะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งหมดไปลองติดตั้งดูมันจะใช้งานได้เป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะมีการวัดเทียบกับมิเตอร์มาตรฐานด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็นี่คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ทีนี้ผมจะมาวัดเทียบกับมิเตอร์มาตรฐานดูนะครับ ก็เริ่มจากแรงดันก่อนเลยนะครับ เป็นปรับไปที่ AC นะฮะ ก็ดำเนินการจิ้มเลยฮะผมมีมือเดียวนะฮะอีกมือนึงถือกล้องอยู่เดี๋ยวผมวัดแรงดันก่อนนะครับ มันก็จะคลอนๆนิดนึงนะฮะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาดูที่มิเตอร์มาตรฐานกันนะครับ อยู่ที่ 224.1 นะครับ 224.1 โวลต์นะฮะ ก็ที่มิเตอร์อยู่ที่ 224.9.8 นะฮะ ก็จะเพี้ยนไปประมาณ 0.7 นะครับ ก็ถือว่าตรงนะ ถือว่าตรงอยู่นะครับ ค่าความผิดพลาดถือว่าน้อยอยู่ ทีนี้ผมจะไปวัดเรื่องของกระแสนะครับ กระแส ปรับไปที่ตัววัดกระแสนะครับ 40 แอมป์นะ AC นะฮะ ผมก็คล้องเลยนะครับ ที่ตัว Shino Timer เนี่ยมันจะอ่อนไปนิดนึงนะมันขึ้นไปที่ประมาณ1แอมป์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะในมิเตอร์มาตรฐานเนี่ยก็คือตัว clamp meter มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 แอมป์นะฮะก็อยู่ราวๆประมาณ200 ประมาณ100กว่านะครับ110กว่าวัตต์นะฮะประมาณนี้ ที่มิเตอร์อยู่ที่1แอมป์เห็นไหมฮะ1แอมป์ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดโหลดดูนะครับไปเปิดโหลดหนักกว่านี้หน่อยนึง ก็คือเป็นหม้ออบลมร้อนตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ ก็ ลอง test ดูเลยนะครับปรับไปที่180องศานะครับตอนนี้ก็เริ่มกินพลังงานขึ้นมาแล้ว นะครับ กระแสที่มิเตอร์อยู่ที่ประมาณ7แอมป์นะครับ7แอมป์ถ้วนเลยนะครับอยู่ที่ 1,600 วัตต์นะครับ ส่วนมิเตอร์ Shino Timer มันขึ้นไป8แอมป์นะฮะมันก็จะค่อนข้างอ่อนไปนิดนึงนะครับ ส่วนมิเตอร์มาตรฐานวัดได้อยู่ที่ 6.7 นะครับ 6.7 เนี่ยก็คือใกล้เคียงกับตัว7แอมป์ที่สุดแล้วนะครับก็คือตัวมิเตอร์8ใน1ที่ผมติดตั้งเข้าไปใหม่นะฮะ ก็ถือว่ามิเตอร์เนี่ยก็ใช้มอนิเตอร์ได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าถามผมนะถือว่าใกล้เคียงนะครับใช้ได้อยู่นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของมิเตอร์8ใน1ตัวนี้นะครับผม และในส่วนของกระแสนะครับที่สามารถตั้งเตือนได้มันก็จะสามารถตั้งได้แบบนี้เลยนะครับเมื่อกดไปแล้วเนี่ยมีการวัดกระแสจริงก็จะดังในลักษณะนี้เลยนะครับในฟังก์ชันอื่น time แล้วก็หน่วยวัตต์อาวก็สามารถทำได้นะครับโดยการตั้งค่าที่เห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ CT Coil นะครับผมก็จะติดตั้งลงไว้ตรงนี้มันดีตรงที่ว่ามันเป็นแบบ Open สามารถคล้องไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องปลดสายนะครับ นาสิทธิ์ Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับนี่คือการรีวิวทั้งหมดของ มิเตอร์8+1 AC ตัวนี้นะครับตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ